อันนี้ที่อนุบาลไว้นะครับ ก็ อนุบาลวางไว้ปนๆกันมันก็เลยเริ่มเยอะนะครับ ที่สังเกต จะเห็นกิ่ง สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องมะเดื่อฝรั่งอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า มือโดยเฉพาะมือใหม่ๆหลายคนอาจจะสงสัย แล้วก็ ไม่เข้าใจในการเลือกซื้อ นะครับ จากที่ผม ปลูกมาสักระยะหนึ่งนะครับ แรกๆผมก็มือ เอฟ อย่างเดียวหลังๆก็เริ่ม ผ่านไปสองปีก็เริ่ม ล้นครับ ก็ต้องปล่อยออกไปนะครับ วันนี้ก็จะมา มีคำแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่อยาก ปลูกมะเดื่อฝรั่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่ากำลังเป็นที่นิยมนะครับ มีคนสนใจ ซื้อต้นพันธุ์กันมากนะครับ ก็จะพาไป ชมแล้วก็มีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับ จากที่เคยประสบมานะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับอันนี้ก็เป็น คำแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะส่วนใหญ่มือใหม่เนี่ย จะนิยม เอ่อ ที่ราคาไม่สูงนะครับ หมายความว่าราคาต่ำๆส่วนใหญ่ก็เลย เท่าที่เห็นมาก็เหมือนผมเนี่ยระยะแรกๆก็เหมือนกันก็จะซื้อกิ่งมาเนี่ยกิ่งแบบเนี้ย กิ่งสดๆนะครับ ไม่มีรากเลยกิ่งล้วนๆเลย เนี่ยที่เขาตัด ตัดมาขายตัดกิ่งเนี้ย ตัดเป็นท่อนๆยาวประมาณสัก ยี่สิบเซนยี่สิบห้าเซนนะครับ ก็เรียกว่ากิ่งสดนะครับ เอามาชำนะครับ ซึ่งราคาจะค่อนข้างถูกนะครับ ถ้าพันธุ์ทั่วไปธรรมดานี่กิ่งหนึ่งเจ็ดบาทสิบบาทประมาณนี้ครับ ก็เห็นว่าราคาถูกมือใหม่ส่วนใหญ่ก็จะ ซื้อพวกนี้เอามาชำนะครับ ทีนี้ไอ้การชำเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับ ซื้อมายี่สิบกิ่งชุดนึงเนี่ย เมื่อมาคุณมาชำ อาจจะไม่ได้เลยสักต้นหรืออาจจะได้สามต้นสี่ต้นหรือเก่งๆก็ได้สิบห้าสิบหกต้นนะครับก็ถือว่าเก่งแล้ว แต่เนื่องจากว่าราคามันต่ำนะครับราคามันไม่สูง ก็เลยเป็นที่นิยมกัน นะครับ หลายท่านก็ชำได้ดีนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยยอมแพ้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าเคยซื้อมาเป็นร้อยกิ่งนะครับ เสร็จแล้วชำได้มาห้าหกต้นก็คือ ได้รอดมาแค่สี่ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเทียบกันแล้ว ไม่คุ้มครับ ทั้งเวลาทั้ง มูลเงินที่เสียไปนะครับ ก็หลังๆมาก็ จะซื้อพวก ต้นพร้อมปลูกมาเลยแล้วก็ กิ่งตอนครับ ครับเดี๋ยวเราไปดู อะไรก่อนดีล่ะ เอาไปดูกิ่งตอนก่อนก็ได้ครับไปดู จะเลือกแบบไหนดี ครับสำหรับกิ่งตอนเนี่ย เท่าที่สังเกตดูนะครับมือใหม่ๆนี่ จะนิยมกิ่งตอนที่มีขนาดใหญ่นะครับจะเลือกกิ่งตอนที่ใหญ่ยาวเนี่ยมีใบเยอะๆมีลูกเยอะๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมีลูกข้อ นะครับก็จะเลือกมักจะเลือกนิยมกิ่งตอนแบบนี้ซึ่งกิ่งตอนแบบเนี้ย มันก็สวยดีครับแต่ว่าราคามันก็สูง กว่า กิ่งตอนที่เล็กลงมานะครับอันนี้กิ่งตอนจะใหญ่ ยาวใหญ่ราคาสูง นะครับถ้าสำหรับมือใหม่เนี่ย ผมไม่แนะนำครับเพราะว่ามันไม่คุ้มค่าราคาก็สูง แล้วเวลาเราไปปลูกเนี่ยเอาไปชำไปเลี้ยงเนี่ยไอ้ใบพวกนี้มันต้องเอาออกอยู่แล้วครับเนี่ยเอาออกหมดไม่เหลือเอาใบออกหมดแล้วลูกก็ต้องเอาออก เพราะฉะนั้น ไม่มีประโยชน์นะครับที่จะไปเลือกว่าอยากได้กิ่งตอนที่ กิ่งใหญ่ๆลูกเยอะๆใบเยอะๆนะครับ มันไม่มีประโยชน์นะครับซึ่งไอ้กิ่งตอนพวกนี้ กิ่งใหญ่ๆใบเยอะๆลูกเยอะๆเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก นะครับ ขอบอกตรงนี้เลยว่า สำหรับมือใหม่นะครับไม่มีประโยชน์ครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อแบบนี้นะครับ สำหรับกิ่งตอนแล้วจะซื้อกิ่งแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำว่ากิ่งตอนเล็กๆนะครับกิ่งไม่ต้องใหญ่เนี่ยยาวสักสามสิบเซน ประมาณนี้พอแล้วครับ กิ่งไม่ต้องใหญ่ นะครับเล็กๆเนี่ยราคาไม่สูง และอย่างหนึ่ง ถ้าเราถ้าเป็นมือเก่าเนี่ยโอเคครับได้ประโยชน์เพราะเขาจะตัดรับไปแล้วปุ๊บเขาจะอนุบาลเขาจะตัดไว้แค่สามสี่ตาเท่านั้นแหละ แค่นี้เลี้ยงต่อและข้างบนนี้เขาก็จะเอาไปเสียบยอดหรือเอาไปชำขยายต่อไปอีก แต่สำหรับมือใหม่เท่าที่จะเห็นเห็นดูนะครับพอรับไปแล้วเนี่ยก็อนุบาลทั้งหมดเลยไม่ได้ตัด เพราะฉะนั้น เอากิ่งใหญ่ไปไม่มีประโยชน์นอกจากราคาแพงแล้วโอกาสเสี่ยงที่จะอนุบาลไม่รอดก็ยังเยอะกว่านะครับ เยอะกว่ากิ่งเล็กนะครับแล้วก็กิ่งแก่ๆเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยจะจะอ้วนก็ได้หรือจะผอมก็ได้แต่ไม่ต้องให้ใหญ่นะครับ ยาวสักสามสิบเซนก็พอแล้วนะครับราคาไม่สูงแล้วก็ โอกาสที่จะอนุบาลรอดก็มีมากกว่านะครับ สำหรับกิ่ง กิ่งตอนเนี่ยนะครับ แล้วเราจะไปดูอีกอย่างหนึ่งคือรากนะครับเราไปดูรากคือคนส่วนใหญ่เนี่ย เวลาซื้อกิ่งตอนเนี่ยสำหรับมือใหม่จะไม่สนใจ สังเกตดูจะไม่ค่อยคำนึงถึงรากมากนักนะครับจะคำนึงถึงกิ่งอย่างที่ผมบอกเนี่ยกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอ้โหยอดเพียบเลยอย่างเงี้ยโอ้โหชอบ ราคาดีนะครับแล้วก็ มือใหม่ชอบมากเลยเพราะมันสวยแต่จริงๆแล้วอันนี้คือภาพลวงตาเพราะว่าอะไร เวลาอนุบาลจริงๆเนี่ย มันไม่ค่อยจะ ได้ประโยชน์เท่าไหร่เพราะเราจะ ต่อใบออกหมด อาจจะได้กิ่งนะครับแต่ว่า พอเราถึงเวลาไปลงจริงๆเนี่ยไอ้กิ่งพวกเนี้ย เท่าที่สังเกตดูมันไม่ค่อยจะโตขึ้นไปนะครับมันจะแตกข้างล่างใหม่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ มันจะแตกใหม่เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเลือกกิ่งที่เป็นพุ่มอย่างนี้นะครับเพราะเราไปสร้างพุ่มเองได้ อย่างที่ผมบอกอ่ะคือ เมื่อเราซื้อกิ่งที่เงี้ยเราตัดไว้สามสี่ตาเนี่ย แล้วก็อนุบาลมันจะแตกข้างนี้ก็จะเป็นพุ่มสวยเหมือนเดิมนะครับพุ่มสวยดีกว่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเป็นแบบมันจะเป็นแบบไหนพอละถ้าเอากิ่งแบบนี้ไป อันนี้ปลูกในกระถางครับดูในกระถางอันนี้ ตอนที่ผมตัดมาเนี่ยผมตอนเองนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรมันก็จะเป็นกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมีกิ่งบานเลยอันนี้พวกนี้ใหญ่ สวยนะครับกิ่งนี้ถือว่าสวยกิ่งใหญ่มาก มีกิ่งก้านสาขาแต่พอเรามาอนุบาลเสร็จแล้วปลูกลงไปเนี่ยในกระถางปรากฏว่าการเจริญเติบโตมันไม่ได้ไปโตข้างบนนี่หรอกครับนี่แตกมาใหม่ข้างล่างหนึ่งกิ่งเนี่ย แล้วก็แตกตรงนี้มาอีกกิ่งหนึ่ง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ถ้าเราไม่ต้องเอายาวข้างบนนะซื้อมาแค่นี้ยาวสักคืบกว่าพอแล้วเดี๋ยวมันจะแตกกิ่งมาเองแล้วจะสวยกว่าอย่างนี้ อันนี้ไม่สวยเห็นไหมครับ มันไม่ไปข้างบนแล้วมันมาออกข้างล่างเป็นนี้หมดสังเกตดูจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาปลูกจริงๆเนี่ย ถ้าต้องการจะให้สวยเนี่ยไม่ไม่จำเป็นนะครับตัดแค่นี้เลย นะครับอันนี้ผมจะไว้ตอนต่อเดี๋ยวผมจะตอนกิ่งนี้อีกเนี่ยตอนข้างบนได้อีก แล้วก็ไปปลูกเพิ่มนะครับ ครับ ต่อไปก็ไปดู เรื่องรากนะครับราก ครับเรื่องรากนะครับอันนี้เป็นพันธุ์แบล็กอิสราเอลนะครับตอนไว้ รากมาแล้วครับประมาณนี้ นี่ก็พอแล้วสวยแล้วครับก็อันนี้พอแล้วนะครับรากขนาดนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ถือว่าถือว่าดีแล้วนะครับนี่ ผมจะตัดไปอนุบาลแล้ว นะครับถ้าเป็น มือเก่าๆเขาปลูกมาเนี่ยผมปลูกมันพักๆแล้วเนี่ยสักสามปลูกมาได้สามปีแล้ว ผมถือว่าขนาดนี้สวยแล้วนะครับ แต่ว่า สังเกตดูมือใหม่ จะต้องการให้รากเต็มตุ้มรากแน่นนะครับ ช่วงนี้ไม่มีแน่นให้เป็นตัวอย่างด้วยแต่ก็นึกภาพออกนะครับคือรากเต็มหมดเนี่ยแน่นปึ๊กเลยเวลาแกะแกะ พลาสติกออกเนี่ยมันจะกอดกันแน่นเลยครับ อันนั้นอ่ะ มองดูอาจจะสวยนะครับแต่ว่าเวลาไปอนุบาลเนี่ย โอกาสเน่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรากจะเน่า นะครับ ก็เลยต้องมีการล้างตุ้มอย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะครับล้างขุยมะพร้าวออกล้างรากออกบ้าง ถ้ารากแน่นๆอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี้ยที่มันแน่นๆเป็นบะหมี่เป็นเส้นหมี่มัดกันแน่นๆนั่นนะ พอเราผมอนุบาลเองเนี่ยผมจะตัดออก ตัดออกประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลืออยู่ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดออกไปเลยแกะออกไป แล้วอนุบาลนะครับถ้าเอาใส่ทั้งหมดเนี่ยไอ้รากตุ้มๆนั่นนะมันจะทำให้เกิดความชื้นสูงแล้วก็เน่านะครับ ซึ่งตรงเนี้ย สังเกตดูมือใหม่นี่จะ ไม่ค่อยสนใจรากตรงนี้แต่สนใจข้างบนว่ากิ่งสวยไหมใบเยอะไหมลูกเยอะไหมนะครับ ซึ่งอันนั้นน่ะไม่มีประโยชน์นะครับบอกอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่มีประโยชน์ประโยชน์จริงๆมันอยู่ที่รากนี่ครับ เนี่ย นะ ถ้ารากยิ่งสวยนะยิ่ง รากขาวราก ขาวขาวรากเยอะๆ ไม่ดีนะครับรากขาวได้ดีแต่รากเยอะไม่ดีนะครับ ประมาณนี้ก็ยังถือว่าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เริ่มมีสีน้ำตาลบ้างนะครับ ก็ยังถือว่า ไม่ดีที่สุดแต่ว่าถือว่ายังดีนะครับ เอาไปปลูกอนุบาลมีโอกาสรอดสูงนะครับ นะครับก็สรุปเลยนะครับเกี่ยวกับการเลือกกิ่งตอนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเลือกกิ่งที่เป็นทรงพุ่มใหญ่ๆลูกเยอะๆนะครับ เพราะอะไร ทรงพุ่มใหญ่ๆลูกเยอะใบเยอะเนี่ย มันไม่มีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาเราไปอนุบาลเนี่ย ยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งใหญ่มากโอกาสรอดจะยิ่งน้อยนะครับและอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราจะเอาใบออกหมดเอาลูกออกหมดเหลือแต่กิ่งโดเดเวลาอนุบาลเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เพราะฉะนั้น ก็ให้เลือกเน้นที่รากนะครับ แล้วก็กิ่งไม่ต้องยาวสักสามสิบเซนพอแล้วนะครับ ประมาณนั้นน่ะ เดี๋ยวไปดูที่ผมอนุบาลไว้ อันนี้ที่อนุบาลไว้นะครับก็ อนุบาลวางไว้ปนๆกันมันเลยเริ่มเยอะนะครับ ที่สังเกต จะเห็นกิ่งยาวเก้งก้างอันนี้ไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมเลี้ยงเองนะครับผมก็จะเลี้ยงไว้พอโตปุ๊บพอมันออกได้ผมก็จะตอนต่อนะครับแต่จริงๆแล้วนี่ประมาณนี้นะครับ ที่ถูกต้องคืออย่างนี้ เวลาเมื่อคุณ ซื้อกิ่งตอนหรือรับกิ่งตอนไปแล้วเนี่ยก็จะตัดเหลือประมาณนี้ครับแล้วก็ชำแล้วก็อนุบาลมันก็จะแตกกิ่งนี้แล้วแต่จะเอาเท่าไหร่นะครับ ไม่จำเป็นต้องไว้ทั้งกิ่งยาวๆอย่างนี้นะครับ สำหรับพวกมือเก่าๆที่เขารับไปยาวๆนะเพราะว่าเขาจะไปตัด ตัดก่อนนะครับเนี่ยตัดแค่นี้เลย แล้วก็เอาที่เหลือนี่ไปชำหรือไปเสียบยอดอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่สำหรับผมที่ทำไว้เนี่ยมันก็มีทั้งสองอย่างนะครับบางอย่างก็ไม่ไม่ไปต่อก็คือตัดเลยแล้วกิ่งไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับ บาง ต้น ก็จะเอาไว้ตอนต่ออีกก็คือ เลี้ยงต่อไป พอออกรากเอาไปลงกระถางดี ตั้งตัวดีก็ตอนใหม่นะครับก็มีตั้งกิ่งยาวนะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่อย่างที่ผมบอกมันไม่จำเป็นนะเพราะว่า ท่านอาจจะ ยังไม่ได้ไปขยายพันธุ์นะครับเอาไปแค่ปลูกให้รอดก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เลือกอันดับแรก อย่างที่ผมบอกไปนะครับรากสวย กิ่งไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องยาวสักสามสิบเซน ประมาณนั้นนะครับโอกาสรอดจะมีสูงกว่าเนี่ยประมาณอย่างเงี้ย มันจะง่ายกว่า เวลาตั้งตัวจะเร็วกว่านะครับ แล้วก็แตกใบแตกอะไรเร็ว โอกาสรอดก็จะสูงกว่า สำหรับ เอสูงกว่ากิ่งยาวๆนะครับ ครับก็ คุยกันเรื่องการเลือกกิ่งตอนไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาเรื่อง ต้นพร้อมปลูกนะครับอันนี้จะพูดถึงเฉพาะต้นที่ เขา ชำกิ่งหรืออนุบาลจากกิ่งตอนมานะครับไม่พูดถึงเรื่องพวกเสียบยอดหรือติดตานะครับอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งต่างหาก นี้เราจะมาดูกันว่า ถ้าเราอยากจะได้ต้นพร้อมปลูกเนี่ยแล้วเราเลือก ต้นแบบไหนดีนะครับต้นพร้อมปลูกที่เป็นการ อนุบาลหรือการเลี้ยงมาจากพวก กิ่งตอนหรือกิ่ง ชำนะครับไม่ไม่พูดถึงพวกเสียบยอดติดตานะครับ กิ่งพวกนี้นะครับต้นพวกนี้มันก็จะมี หลายราคานะครับราคาก็ขึ้นอยู่ขนาดเป็นหลักเลยนะครับนอกจากนอกจากขึ้นกับสายพันธุ์แล้วนะครับ ก็ยังขึ้นกับขนาดที่ส่วนใหญ่ที่ นิยมกัน ก็จะเริ่ม ตั้งแต่กระถางหกนิ้วเนี่ยอย่างเงี้ย กระถางหกนิ้วเนี่ยก็จะถูกสุดแล้วครับ สูงขึ้นมาหน่อยราคาสูงขึ้นมาหน่อยก็กระถางแปดนิ้วนะมีไหมตรงนี้ผมอ่านี่นี่นี่กระถางแปดนิ้วขนาดนี้ ตั้งล่ม กระถางแปดนิ้วนะครับ สูงไม่ก็เก้านิ้วนะครับอ่าสิบนิ้วนะครับ และใหญ่สุดที่เห็นกันอยู่ก็คือสิบสิบสองนิ้วนะอันนี้ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ อันนี้สิบนิ้วอยู่ครับสองนิ้วตรงไหนอันนี้ นี่สิบนิ้วนะครับก็ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ ให้พวกสิบสองนิ้วเนี่ยเราสามารถรับไปแล้วก็ เลี้ยงต่อในกระถางเลยนะครับไม่ต้องไปลงที่อื่นละ อยากขึ้นซะแล้วนี่โอ้ โหดึงขึ้นมาเพียบ ก็ กระถางยิ่งใหญ่นะครับ โอกาสรอดก็จะยิ่งสูงนะครับตอนนี้กระถางเก้านิ้วเออสิบนิ้วให้เก้านิ้ว นี่กระถางเก้านิ้ว นี่เป็นอีลักกี้นะครับ ที่จริงผมจะมาทำตอนะครับผมเสียบยอดแล้วมันไม่ติดนะก็เลยเลี้ยงต่อ มันก็เลยสูงใหญ่สวยแล้วนะครับ อันนี้ก็ ไม่จำหน่ายครับเดี๋ยวเขาจะว่าเอาว่ามีตำหนิที่โคนนั่นผมก็จะเอาไว้เลี้ยงเอา นิดหน่อยก็ตัดตรงนี้ออกก็แตกมาใหม่ก็สวยแล้วนะครับ ก็ ที่โอกาสมากสุดก็คือ สิบสองนิ้วไล่มา สิบนิ้ว แปด สิบนิ้วเก้านิ้วนะถ้าแปดนิ้วนะครับแต่ต้นที่ราคาต่ำที่สุดก็คือ นี่ครับหกนิ้วเนี่ยราคาจะถูกที่สุดแล้วนะครับ กระถางหกนิ้ว ซึ่งกระถางหกนิ้วนี้ก็สามารถที่จะ ซื้อไปปลูกได้นะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยราคาไม่สูงนะครับนะเมื่อเทียบกันแล้ว สายพันธุ์เดียวกันนะครับ กระถางหกนิ้วจะราคาถูกสุดนะครับอย่างต้นเนี้ย แอล ดี เอ นะครับ อันนี้อนุบาลในกระถาง อ๋อไม่ใช่บารอนเน่ครับผมจำผิดแล้ว ป้ายอยู่คือว่าไอ้บารอนเน่กับ แอล ดี เอ เนี่ย มันฝาแฝดกันนะครับหน้ามันเหมือนกันเลย ก็เลย แยกไม่ออก บอกตรงๆว่าแยกไม่ค่อยออกอาศัยดูป้ายเอานะครับ อันนี้ก็อนุบาลไว้สัก น่าจะประมาณสองเดือนกว่าแล้วครับแต่นี้ไม่ได้ดูแลอะไรก็ปล่อยทิ้งๆไว้อยู่กลางฝนเนี่ยมันก็เลย ต้นไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าถือว่าแข็งแรงถ้าตั้งอยู่กลางแดดกลางฝนนะครับ เวลาสนิมหน้านี้นะครับ ทีนี้ เราจะดูไงว่า มัน แข็งแรงหรือยังครับ ก็จากเนี่ยดูวัสดุปลูกเนี่ย เพราะส่วนใหญ่เนี่ย นี่เริ่มจากอนุบาลมานะครับยังไม่ย้ายออกก็จะเป็นมะพร้าวสับนี่แหละ นะครับถ้ามะพร้าวสับเก่าๆเงี้ยเนี่ยแน่นอัดแน่นๆเงี้ยแสดงว่า ผ่านมาค่อนข้างนานแล้วแต่ว่า อันนี้ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีบางท่านที่เขา เอามะพร้าวสับที่ เขาเรียกอะไร หมักทิ้งไว้จน เริ่มยุ่ยแล้วนะเอามาเลี้ยงก็มีนะครับก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสังเกตง่ายๆคือถ้าเรายกเนี่ย ถ้ารากมันแข็งแรงแล้วนะครับเนี่ยยกเนี่ยเห็นไหม มันจะไม่สะดุ้งสะเทือนนะครับ แน่นปึ๊กรากอยู่ข้างในนี่ไม่ได้ถอดให้ดูนะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้ข้างนอกนี่เป็นพันธุ์อะไรออสเตรเลียอ๋ออิรักกี้ อ๋อออสเตรเลียครับ ออสเตรเลีย ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่อิรักกี้ครับ ใบมันยังไม่เต็มที่นะครับ ใบมันเลยยังเล็กอยู่แต่ถือว่าแข็งแรงครับต้นอย่างนี้ กิ่งแก่ แล้วก็ใบแก่ นะครับ ที่มันไม่ได้แตกอะไรเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรตั้งไว้เงี้ยเวลา จะไปใช้จริงๆ ค่อย เอาไป บำรุงนะครับ ก็คือประเด็นก็คือให้ดูว่าเขายกนี้ได้ไหม แต่ว่ามันดูเนี่ยยกขึ้นเงี้ยครับ ยกเลยยกลากดูถ้ามันไม่หลุดแน่นปึ๊กอย่างนี้แสดงว่าโอเคแล้ว ใช้ได้ครับ โอกาสรอดสูง เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ย กระถางหกนิ้วไปได้แล้วสบายสบายนะครับแต่ว่ามันก็เป็นปัญหาคือต้นใหญ่ยกนี้ไม่ได้ เพราะมันใหญ่เกิน มันอาจจะ หนัก ต้นจะหลุดมาซะก่อนเพราะต้นมันใหญ่ แต่รากส่วนใหญ่ก็จะชัวร์นะครับจะแน่นอยู่แล้ว อย่างนี้ก็แน่นอยู่แล้วนะ กระถางแปดนิ้ว ก็ยังยกได้เก้าสิบนิ้วก็ยังได้อยู่นะครับเป็นบางต้น แต่ที่แน่ๆคือ กระถางใหญ่ราคาสูงกระถางเล็กราคาก็ด้อยลงมาต่ำลงมาไม่ด้อยนะครับ ก็ใช้ได้สำหรับมือใหม่เนี่ยไม่ต้องเอากระถางใหญ่ก็ได้ครับหรือกระถางเล็กๆมาแต่ถ้าบางไหนท่านไหนขี้เกียจไม่อยากไปเลี้ยงต่อก็กระถางใหญ่นะครับ สิบนิ้วสิบสองนิ้วก็ได้ แต่ว่าถ้าสิบนิ้วสิบสองนิ้วต้องให้มันต้นมัน สมบูรณ์แล้วนะครับ นะครับมีรากต่อเนื่องให้มียอดออกไปต่อเนื่องอย่างนี้ โอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็ ต้นจากเมื่อสักครู่นี้นะครับ เหมือนว่าสักครู่นี้อยู่ในกระถางหกนิ้วผมก็แข็งแรงดีมีที่ใส่ผมก็ย้ายมาลงนี่นะครับ วัสดุผมก็ไม่ได้ใช้มะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับนี่ใช้ตอนอนุบาลแล้วก็ ถ้าเลี้ยงต่อก็อยู่ในมะพร้าวสับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมใช้คือแกลบนะครับแกลบผสมกับใบไม้ขี้วัวปุ๋ยหมักอะไรเนี่ยนั่นนะมันก็โตดีนะครับ ก็ใส่ไว้ตั้งไว้เนี่ยกลางแจ้ง ก็แข็งแรงดีนะครับ นี่ก็ ออสเตรเลีย ใช่ไหมดูก่อนดูเขียนก่อน ใช่ครับ ออสเตรเลีย อันนี้ก็ กระถาง สิบนิ้วนะครับเนี่ยอันนี้ค่อนข้างหนักน้ำไหลโจกอย่างนั้นนะแต่ยังอยู่ยังรอดอยู่นะผมว่ารากแน่นมากเลย เพราะถ้ารากยิ่งแน่นนะครับยิ่งปลอดภัยนะครับเวลาเราเคลื่อนย้ายอะไรเอียง เวลาเราเคลื่อนย้ายเนี่ย ส่งมาเนี่ยมันก็จะไม่เป็นไรไม่ชำรุดไม่ไม่ไม่เหี่ยวเฉานะครับ สบายสบาย ทีนี้เพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วถ้าอยู่กลางแจ้งเงี้ยตั้งไว้กลางแจ้งมันก็ไม่เฉาหรอก แต่ว่ามันอาจจะแดดแรงเวลาเขาเลี้ยงเนี่ยเขาอาจจะมีสแลน คลุมไว้นะครับ มันก็เลยทำให้อ่อนแอลงไปนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เสียหายอะไร นะครับ พอเราเอามาแล้ว เราก็ เอามาไว้ในร่มสักพักให้รับแดดลำไรแล้วค่อยปล่อยออกไป มันก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การซื้อ ต้นพันธุ์มะเดื่อฝรั่งเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงหมดนะครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อต้นพร้อมปลูกมามันก็เสี่ยงมันไม่ได้รอด มันไม่ได้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึงจะอนุ เอากิ่งตอนมาอนุบาลเองก็เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้โอกาสที่จะรอดเนี่ยถ้าเป็นต้นพร้อมปลูกถ้าเราเลือกดีๆอย่างที่ผมแนะนำไปเนี่ยโอกาสรอดมันก็ เยอะนะครับ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสที่จะเลี้ยงได้รอดมันก็มีเยอะ ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ว่า จะพิจารณาแบบไหนจะรับแบบไหนนะครับ รับแบบตุ้มตอนมา หรือจะรับแบบต้นพร้อมปลูกมานะครับก็แล้วแต่ เวลาและงบประมาณนะครับเพราะว่าถ้ารับตุ้มตอนมาเนี่ย คุณจะต้องมีเวลาในการอนุบาลหน่อยนะครับ ถ้าต้นพร้อมปลูกมาก็ ประหยัดเวลาไปได้เยอะนะครับแต่ราคาก็สูงนะครับ อย่างต้นพร้อมปลูกถ้าต้นสิบกระถางสิบสองนิ้วสิบนิ้วนี่ ถ้าพันธุ์ดีๆหน่อยไปถึงก็พันเทพนั้นก็ห้าหกร้อยแล้วนะครับไม่รวมส่ง แต่ถ้าเป็นต้นกิ่งอนุบาลอ่า ตุ้มตอน มันก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยประมาณนั้น นะครับ ก็ถือว่า ไม่แพงนะครับ แต่ว่าก็ อย่างที่บอกนะครับ มันมีความเสี่ยงทั้งสองอย่างก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ส่วนในความคิดของผมสำหรับผมเนี่ย ปัจจุบันนี้จะนิยมรับต้นพร้อมปลูกมากกว่านะครับ ผมเลือกต้นที่สวยๆใหญ่ๆเลยนะครับลงทุนครั้งเดียว ปลอดภัยชัวร์นะครับ อย่างน้อยๆก็ สามารถเอามาขยายต่อได้นะครับคือผม ตอนกิ่งเสียบยอดอะไรได้หมดแล้วงั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้นะครับแต่สำหรับท่านที่ยัง มือใหม่เนี่ยยังไม่เคยทำเนี่ย ยังไงก็ต้องหัดทำนะครับถ้าจะปลูกมะเดื่อฝรั่งเพราะว่า บ้านเรามันค่อนข้างเสี่ยงอายุมันไม่ยืนนะครับ ถ้าเราไม่อนุบาลไม่เป็นเอ่อขยายพันธุ์ไม่เป็นนะครับติด ตอนกิ่งไม่เป็นเสียบยอดไม่เป็นติดตามไม่เป็นเนี่ยโอกาสเสี่ยงสูงมาก โอกาสที่จะสูญเสียเยอะ อันนี้จากประสบการณ์ของผมเลย ในสองปีแรกปีแรกเลยดีกว่าปีแรกที่ผมปลูกเนี่ยปรากฏว่าผม ชะล่าใจนะครับ แต่ก่อนเคยปลูกไม้อื่นก็เคยเป็นบ้างอนุไอ้ กิ่งตอนกิ่งอะไรพวกนี้ แต่อันนั้นมาเสียดายพูดง่ายๆเห็นลูกออกเสียดายก็ปล่อยไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยวรออีกหน่อยนะให้แก่นิดหน่อยให้ลูกหมดก่อนไปตอนอย่างนี้ ปรากฏว่าเผลอเดียวตายครับหาย แรกๆ ปีแรกเนี่ยผมรับมาเรื่อย ซื้อมาเรื่อยประมาณสองปีนี่จะได้เจ็ดสิบกว่าชนิดละเจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์นะครับ ก็ชะล่าใจเลี้ยงไว้เงี้ย ปัจจุบันนี้เหลือผ่านไปสามปีนะครับเหลือประมาณห้าสิบหายไปยี่สิบแล้ว เพราะอะไรเพราะชะล่าใจ ไม่ได้อนุบาลเออไม่ได้ตอนกิ่งไว้หรือเอาไปเสียบยอดติดตาอะไรไว้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อสำคัญที่จะแนะนำสำหรับมือใหม่เลยก็คือ ถ้าคุณ ซื้อเป็นตุ้มตอนมานะครับ ก็ลองหัดเสียบยอด ติดตาหรือหัดชำดูก็แล้วแต่ก็ตัดไปเลยนะครับไม่ต้องไปเสียดาย ตัดส่วนบนออกไปเลยอย่างที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นี้เหลือไว้ประมาณ สามสี่ ตาครับ ไปชำไว้หรือจะไป เสียบยอดอะไรก็ว่าไปนะครับที่เหลือก็ปล่อยเลี้ยงมันก็ยังมีโอกาสรอดนะครับ แต่ถ้าเมื่อซื้อต้น พร้อมปลูกมาแล้วนะครับ ถ้าซื้อต้นพร้อมปลูกมาแล้วก็ไม่ต้องล้างรอนะครับตอนเลย นะครับ ต้นพร้อมปลูกมันก็มีกิ่งก้านมาพอสมควรแล้วเนี่ยอย่างชุดนี้กระถางสิบสองนิ้ว ถ้าต้นนี้นะก็จะมีกิ่งอันหนึ่ง สองนะครับเนี่ยเห็นไหม คุณก็ตอนเลยอย่างน้อยก็หนึ่งสองนี่อันนี้ก็ปล่อยเลี้ยงไว้ก่อน พอตอนนี้ออกไปกิ่งเสร็จ นะครับมันก็จะแตกกิ่งจากข้างล่างมาอีกก็ตอนตรงนี้ออกนะ ตอนนี้ก็เลี้ยงต่อก็จะได้พุ่มสวยก็จะได้ต้นมาอีกสามต้นแล้ว ถ้าอันนี้ตาย มันก็ยังมีโอกาสเหลืออยู่นะครับ ประมาณนี้ครับคำแนะนำสำหรับผม ที่ผมจะแนะนำได้ก็คือประมาณนี้นะครับก็คง อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่บ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คง มีคำแนะนำแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ